ยกดิยกยกยก
ที่หายแล้ว
โอ้ยติดตัวนั้นน่ะติดคันนี้ เอียงมาหน่อยดิถอยหลังมาหน่อยดิ
พ้นยัง
แค่นั้นแหละพอเล่ายกเลย
มันแบบมันอ่อนแออยู่มันยกแรงไม่ได้
แบตไม่ได้ชาร์จนะเนี่ย
ยัง เนี่ยไฟแดงขึ้น
เดิม
ยื่นออกไปแล้วก็ยก
แค่ยืดเข้าออกแค่นี้เหรอ
ไม่รู้เขาไปไว้ตรงนี้แล้วเขาก็ยกของมาวางไว้เนี่ย แล้วเขาก็ขับรถวิ่งไปอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพอไปถึงเขาก็ยกออกมาวางหน้างะวาง
อ๋อเอาไว้ยกของบนหลังรถกระบะอะไรเงี้ยมั้ง
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
ใช่ไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรยังงงอยู่ก็เที่ยวมายังงงอยู่ว่ามันคืออะไร
ไม่ใช่ว่ารถยกของบนกระบะ
ผมก็ยกสูงเหมือนกันนะ
สูงเท่าไหร่พี่ ลองยกนี้สูงสุดเท่าไหร่ เกิน4ไหม
ไม่เกินนี้ คิดว่านะ
3ละมั้ง
ไม่นะลูก
สูงอยู่
เนี่ย
ประมาณ4 เมตร
ไม่ได้ เนี่ย มันน่าจะยกพ้นในหลังคารถอย่างว่าแหละ ใช่ไหม
ใช่ไหมยกให้มันสูง
เนี่ย
ยกของวางไอ้รถ
แล้วมันสลิงเกี่ยวหรือว่าอะไร
แล้วรถก็มาจอดตรงนี้ใช่ไหมรถกระบะก็มาจอดตรงนี้
เนี่ย แล้วก็ยกขึ้น แต่ถ้ามีแบบมันก็จะเร็วกว่านี้อยู่นะ
เอาไว้ยกพวกมอเตอร์พวกอะไรที่มันหนักๆรับได้กี่ตันพี่
จะรู้ไหมนี่ก็จะเอาไม้ไหม
มันมี nameplate บอกว่า
นี่อยู่ฝั่งนี้มืดด้วยมองไม่เห็น ไอ้ตัน
ไม่รู้อะถ่ายไว้ก่อน
ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวก็ออกมาดู
แบตเท่าไหร่24
ที่สิ
สภาพเดิมๆเลย
เนี่ยตั้งแต่เอามานานแล้วนะแบตมันยังไม่ได้ชาร์จไฟสักทีเนี่ย
เนาะ
มันยังใช้ได้อยู่แบตมัน
เท่าไหร่
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันแบตมัน
24 โวลต์ เฉพาะแบตก็210แล้วมั้ง น่าจะคุ้มอยู่
เข้าไปเดี๋ยวมันจะหล่นทับหัวคน
มันก็ความคิดดีนะเพราะตรงนี้มันก็เป็นฐาน มันก็ยกของหนักได้ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเอาไว้ยกของลงจากพวกรถกระบะ
เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรตอนเนี้ย
ไม่ผมดูทรงแล้วมันสามารถใช้งานได้อย่างนั้นไง มันน่าจะโอเค
เนี่ยมันมีคำขีดไว้อะไรกะของมันประมาณยกประมาณนี้
แสดงว่าเขาขีดไว้ก็ยกประมาณนี้นะ
แต่คนคิดเราก็ว่าอย่างนั้นนะ
โอเคพี่
มันก็น่ารักดีอ่ะ